เทเทวัตสุฟี มนุษย์ นี่ ตรงนั้น มา
心配しないで。
ไม่ต้องห่วง พวกเราจะไม่เป็นไร
みんなにも
และพวกเราจะได้พบกับเอวาอีกครั้ง มนุษย์ จับมันไว้ ขาย
ご先祖様見てますか？
เหล่าวิญญาณ ของข้าโปรดได้โปรดจำไว้
私は誇り高く生きていき
ว่าข้าได้ใช้ชีวิตอย่างทรงเกียรติแล้ว
こっちよ、
ข้าอยู่ตรงนี้
ブサイク
เจ้าพวกมอนสเตอร์อัปลักษณ์ อัปลักษณ์โกรธแล้ว <coughs> โรงแรม อันยองอาเซโยทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่เกม Guardian Tales อีกครั้งหนึ่ง ก็ คนไทยเหมือนเดิมจ้า
気に入ったよ。
แล้วก็อย่าสนใจ ตัวผู้หญิง โอเค
気に入ったよ。
ไป ตอนนั้นมีคน ไปอยู่ครับ
行くわよ。
ใช่
イエーイ。
นี่เอาไปไม่ได้จ้า
こんにちは。
ถ้าท่านถามข้าแล้วก็นี่เป็นวันที่ทรง
随分と騒がしいようですが、
และแข็งแกร่งมากเลย
私と話している暇がある。
ท่านมีเวลามาคุยกับข้าจริงๆนะหรือ
お話しするのは構いませんが、
ข้าน่ะอยากคุยด้วยหรอกแต่ท่านดูยุ่งนะ
忙しそうに見えますよ。こんにちは。
โอเคครับพูดเดี๋ยว ไปด้วย เดี๋ยวกลับมา เฮ
あら、
้ โอ้ดูเหมือนเราจะไปทางเดียวกันนะ
同じ方向へ向かわれるのですね。
คือข้าไม่ได้แอบตามเจ้านะ
別についていくつもりなどはありませんが。
จ้า โอเคไม่ได้แอบตามจริง เผาจ้า แล้วก็ ตอนนั้นมันใช้ปุ่มใช่ปะ เราก็ง่าย ฟาดหน้าหิน โอเค let's go นะครับไม่จ้านี่นะมันไหนกันแต่ เงา เผาจ้า เผา โยน เปิด ปึ๊บ ชุดอันคุ้นเคยชุดนักล่ากอบบิสเลเยอร์ กอบบิสเลเยอร์บอย จำได้เลยเป็นอนิเมะที่สนุกจริงๆจริงๆ จริงๆนะเชื่อเหอะ
行くわよ。
นาผูกอบบิสเลเยอร์ Let's go
イエーイ。
เดี๋ยวไปหนึ่ง
今日は天気がいいので、
วันนี้เป็นวันที่ดีจังข้าจะเดินได้สักหน่อยแล้วค่อยไปแล้วกัน
ちょっと散歩をしようと思いまして。
โอเคครับ เดี๋ยวมันชื่ออะไรอ่ะทำมาชื่ออะไร
あら、行き先が同じだなんて奇遇です。
เอ๊ะเรามาทำอะไรกันบังเอิญจังเลย
あら、
โอ้ดูเหมือนเราจะไปทางเดียวกันนะคือข้าไม่ได้แอบตามเจ้านะ
同じ方向へ向かわれるのです。今日は天気がいいので、
วันนี้เป็นวันที่ดีจังโอเค
ちょっと散歩をしようと思いまして。
ถุงมือตัวตุ่นสามารถทำลายหินเล็กได้ในตอนนี้ เอ๊ะ เป็นไง โอเค พวกมนุษย์ช่างชั่วร้ายและพาตัวเด็กน้อยไปที่เองจะรับพาตัวเด็กน้อยนะเพื่อน มนุษย์ด้วยกันเองทำไม ก็ปี้ไม่เข้าใจ โอเคน่าคำพูดเหมือนเดิมไปนะ น้ององค์หญิง เจ้าโง่เหมือนซาลา อะไรจะบนเปลวไฟเลย
怖いもの知らずのおバカね。
ดีมาดู สีหน้าของพวกไม่ตายกลัวไม่กลัวตายหน่อยสิ
人の獲物を欲しがるなんていけないわ。
จะมาอยากได้เหยื่อของคนอื่นมันก็ไม่ได้นะเจ้าเด็กน้อย
デニー、
เดนนี่จับเด็ก
女の子捕まえた。
หญิงได้แล้ววันนี้เดนนี่จะได้กินสเต็กไหม
デニー、今日ステーキ食えるか？もちろんよ、デニー。
แน่นอนสิ
2 杯は食べられるわ。
วันนี้เราได้กินสเต็กสองจานเลยสองจาน
2 枚。そいつの懸賞金300万ゴールドでね。
เพราะเราจะได้รางวัลละ3 ล้านทอนในรางวัลจับเจ้าหนี เดี๋ยวมันมีรางวัลจับด้วยเหรอ รางวัลนำจับ เธอคือเชื้อพระวงศ์นะเจ้าได้รับโทษแน่ เอาจริงดูจากเกมเฮดไปดีน่าจะไม่รอดละ ข้าขอเข้าร่วมด้วยไม่ได้ รางวัลจับ
とぼけても無駄やで、オカもどきが。
อย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้ไปสิเลยนะเจ้าตัวเหมือน ออกเกอร์ออกเกอร์อะไรเพื่อน
アンさんもこのチビを狙うとるんやろうがな。
ข้ารู้ว่าเจ้ากำลัง เล็งเด็กคนนี้อยู่เหมือนกันแต่พวกเรามีฝีมือเก่งกว่าเจ้าก็ยังไงล่ะ
わしらの方が腕が良かったっちゅうわけじゃ。
もうこんな時間。
เดี๋ยวได้ตาย ได้เวลาไปแล้วได้เวลาไปเสหีเส
残念やったな。
เส
デニー、走る。
เกลียดลิ้นไก่ตัวเอง โอ้ my god ไปโก้ ไปโก้ ไปตู้ ไปโก้ เอาไง
ガマエル様、
พระเจ้าข้ามาเอวมันเกิดอะไรขึ้นนี่
ここで何が起きたのでしょうか。あなたのお友達がさらわれ
อ๋อพวกทหารรับจ้างลักพาตัวของเพื่อนของเธอไปอย่างนั้นหรือ
それはお困りでしょう。
นั่นมันแย่ละแฮะ
小さな子供がそんな目に遭ってしまうなんて。
เราปล่อยให้เธอ ไอ้เกิดเรื่องกับเด็กเด็กกับเด็กผู้หญิงตัวนั้นไม่ได้
この先は行き止まりです。
ทางตรงนั้นก็ปิดไว้ซะแล้วแต่บนนี้ยังมีทางอันตรายสายคือขึ้นอยู่ตลอด
ほっとくのも目覚めが悪いですし。
คือจะสื่อว่าให้เราไปทางนู้น
私も一緒に探してあげます。
ถ้าจะช่วยให้ท่าน เพื่อนเจ้าจนเอไม่ต้องไม่หรอกเราต้องช่วยกันอยู่แล้ว
こういう時には助け合いが大
เข้าร่วมปาร์ตี้โรเลนเจ้าของโรงแรม
行きましょうか。
ไม่เข้าร่วมปาร์ตี้เรียบร้อย ไปได้โอเค
行くわよ。
เราว่าตัวอะไรเราไปหาโรเลน แล้วก็คนดูแลอะไรกัน อาจริงก็สงสัยนะไอเห็ดอันนั้นไออันที่เขาปลาคือมันคืออะไร
あら、もう終わりですか？
เห็ดพิษหรือเห็ดอะไร แอบสงสัยอยู่ คืออันนี้แอบสงสัยนะไออันนี้โรเลนปลามาตลอดมันคืออะไร เอ๊ะ อ๋อ เมื่อกี้ค้างแป๊บนึง Quest complete ปิดเกมปิดเกมลาก่อนบ๊ายบาย goodbye see you again ไป แบบอะไรมันนึงอย่าตึงอย่าตึงตัก <laughs> ถึงตักเป็นหนึ่งแน่ โอเค งานสอน ของครับ ไปเต็มเลยจ้า ครับ30จ้า 10 10 10 10 10อัญเชิญฮีโร่ตัวใหม่ โอเค งั้นก็ตอนไปก็เปิดกาชาสักทีสองทีก็คงไม่เป็นไร อัญเชิญฮีโร่สามารถอัญเชิญฮีโร่ได้อย่างหลากหลายโดยใช้อันนี้หรือฮีโร่อัพที่รู้อัญเชิญเพิ่มขึ้น อัญเชิญอุปกรณ์สามารถอัญเชิญอุปกรณ์ได้ ทดสอบ โอเคไปอ่าน เว้ย ตัวใหม่ใช่ไหม ดูแป๊บดูตัวอะไรมั่ง มีพืช แล้วก็แพะ แล้วก็ โลลิ อย่าเรียกว่าทำไมถึงเรียกว่าโลลิ สักสองทีก็คงไม่เป็นไร ฮีโร่แล้วก็อาวุธด้วยกันเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาเลย ตัวที่ได้ก็คือ เกลือไหมจะเกลือไหมข่าววันนี้เกลือไหม แต่ว่าเกลือ 1 2 3รอยยิ้ม โอเคเกลือ